ตอนนี้ช่างกำลังฉาบรั้วครับ ฉาบรั้วหลังที่สองอยู่ พูดถึงเรื่องปูนฉาบ เรื่องของคอนกรีตแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเรียกจริงๆจะมี3แบบนะ แบบแรกคือ cement paste cement paste ก็คือ ปูนซีเมนต์ผสมน้ำนะครับผมนั่นคือ cement paste ส่วนปูนฉาบที่เรียกว่า mortar นี่คือปูนทรายน้ำนะฮะตัวนี้คือ mortar ส่วนคอนกรีตนี่คือ ผสม ปูนทรายน้ำและหินตัวนี้คือคอนกรีตนะครับผมส่วนปฏิกิริยาการทำงานของเขาเนี่ย ช่างหลายคนบอกว่าปูนใช้ไปแล้วเนี่ยสักหน่อยนะมันจะคายน้ำจริงๆไม่ใช่คายหรอก คือมันดูดน้ำเข้ามาใช้งานนะครับ เพื่อทำปฏิกิริยาไฮเดรชั่นเพราะมันต้องเปลี่ยนสภาพจาก ฝุ่น ก็คือของแข็งเนี่ย มากลายเป็นของเหลว ซึ่งเป็นปูนฉาบ หลังจากนั้นก็เปลี่ยน